มองความน่ารักนี้สิครับ ทุกครั้งที่เรามอง เราไม่ได้เห็นแค่ลูกหมาตัวกลมๆ แต่เราเห็นความฝันที่เป็นจริง ความฝันที่เริ่มต้นจากความสำเร็จและความมุ่งมั่นของเรา Dogs Wonderland House ที่จะสร้างอเมริกันอาคิตะที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่สวยงาม แต่ต้องสมบูรณ์แบบในทุกมิติ และเพื่อความฝันนั้นเราได้ทำในสิ่งที่ถือเป็นที่สุด เราได้นำพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่ดีที่สุดในประเทศไทย ณ ชั่วโมงนี้มาพบกัน ขอแนะนำแชมป์ประเทศไทยมาคัส และโคโย แชมป์ประเทศไทยคู่ล่าสุด การจับคู่ที่ได้รับการยอมรับว่าเบอร์หนึ่งของสายพันธุ์อเมริกันอาคิตะในเมืองไทยอย่างแท้จริง และผลลัพธ์ก็คือชีวิตน้อยๆ ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในอ้อมแขนนี้ ลูกสุนัขที่เกิดมาพร้อมกับสายเลือดแห่งผู้ชนะ และความน่ารักที่จะขโมยหัวใจของคุณไปตลอดกาล วันนี้โอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของตำนานบทต่อไปอยู่ในมือคุณแล้ว นี่ไม่ใช่แค่การเลี้ยงสุนัข แต่มันคือการครอบครองความภาคภูมิใจที่มีเพียงไม่กี่คนจะได้สัมผัส คุณคือคนนั้นใช่ไหมครับ?